แม่แม่งอยู่ไหนเนี่ย
ยังไม่มาเลย
จะเอาไงวะ
เราได้ตั๋วมาแล้วอ่ะ เอาไงวะ จะเอาไงวะ
อ๋อครับท่านผู้ชมครับ ก็คือหลังจากที่ผมเนี่ยกลับกับเพื่อนไม่ทันนะฮะไม่รู้จะนึกถึงใครแล้วฮะก็นึกถึงเขาคนเดียวเลยก็คืออ่าแครี่ผมก็เลยแบบโทรไปหาเขาเพราะผมมีเบอร์เขาอยู่ก็โชคดีมากซึ่งเขาเองเนี่ยมี plan ที่จะเอ่อเดินทางไปที่ประเทศไทยอยู่แล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าด้วยวิธีอะไรนะฮะเดี๋ยว ผมนัดเจอเขาที่รถไฟฟ้าใต้ดิน เดี๋ยวลองถามเขาซิว่าเขาสามารถที่จะพาผมเนี่ย กลับประเทศไทยได้ไหม แล้วก็ด้วยวิธีอะไร Hi Kelly.
Hello.
อ่าเอ่อ Can you guide me to Thailand?
Yeah, yeah, yeah. I'm I'm actually going to Thailand, not airplane.
Not airplane?
Uh,
เอาละ เขาบอกว่าเขาไม่ไป โดยเครื่องบินน่ะ How to Thailand?
uh, you know, hitchhiking?
โอเค ผมได้กลับไทยแล้วครับ ไม่ต้องห่วงนะครับคนที่ไทย Cross?
Yeah, we go there, not that way. And uh, uh, Shijiazhuang belongs to Hebei province. It's another province. Uh, so the car is different. The first word you see, the car is this word.
อืม
And Beijing's car, the first word is Jing. So you can see that maybe it's the, their car.
เอ่อ จับใจความไม่ได้เลยเมื่อกี้ งง รถก็ยั้วเยี้ยจะข้ามยังไง เฮ้อ go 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 ต้องอาศัยความเก่งเท่านั้นนะฮะ มาอยู่ที่นี่ This way?
Yeah, this is the toll gate.
อ่า
So we're gonna wait there.
เหมือนเขาจะให้ลองโบกรถดูนะฮะ
Uh,
ครั้งแรกในชีวิตที่ต้องมาทำอะไรแบบนี้ มาแล้ว แล้วเขาก็ผ่านไป เวลานี้น่าจะร้องเพลง Boy Peacemaker ไม่มีเลย สักคันที่หันมามองและเข้าใจ โบกรถอีกตามเคย What is that?
河北
เหอเป่ย
Yeah, another province. We are already not in Beijing.
เอ้ย What the fuck?
Quickly. 是我北京的朋友介绍我认识他们的，
ตอนนี้นะเราเปลี่ยนรถมาประมาณสามคันแล้วโชคดีมาก
然后还挺巧到云南，然后再经过老挝，
ลงจากรถคันเมื่อกี้ปุ๊บมาปุ๊บ
然后还觉得
ไปเลยจากเบจิงหรือปักกิ่ง ตอนนี้เรากำลังที่จะไปเมืองนี้นี่อีกครึ่งทาง เหนื่อยมาก แล้วตอนนี้คนนำทางก็เป็นอย่างนี้ แต่เฝ้าพระอินทร์นะ อุปสรรคจริงๆกูมารไม่มีบารมีไม่เกิด เดี๋ยวรถบัส เดี๋ยวเดิน เดี๋ยวรถ มันจะถึงแน่ใช่ไหมวะเนี่ย คิดถูกคิดผิดวะเนี่ย ลงจากบัสคันนั้นมาเพื่อที่จะไปต่อรถอีกคันหนึ่งหมายเลขสิบสอง How many stations?
I don't know. It's long.
So long. So far.
Yeah, because we go to the highway.
ได้เวลาพักเที่ยง จะวันหนึ่งแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ไปไหนเลย What we eat?
Noodles.
Noodles อย่างเยอะเลย กินไม่หมดแน่ๆ จากที่เรากินข้าวอยู่ตรงนี้ เราก็มีผู้ใจดีพาเราไปส่งเรื่องของเรื่องอ่ะเธอแดงอ่ะจีบไกด์ผมขอ WeChat พอได้ WeChat ปุ๊บ อืม let's go ไอ้เหี้ยโบกรถอีกแล้ว ไอ้ตัว ไอ้หมัก มึงจำไว้เลยนะ มึงไม่มีวันได้ประสบการณ์แบบกูหรอกกูบอกเลย มาแล้ว นี่ยืนสง่าผ่าเผย โบกแล้วโบกเล่านะครับ ก็ไม่มีใครจอดให้เราสักทีหนึ่ง ตอนนี้นะฮะ เรามีความพยายามที่เราจะไปไอ้เมืองไทหยวน ก็เลยจะเปลี่ยนแผนไปรถไฟ Go to where?
来了呢。西安。
ซีอาน this uh, capital have your friend?
Yeah, a lot.
อ่ะ
My friend have a hostel. We we will live there. I call her.
แค่โทรกิ้งเดียวแหมถือว่าขาใหญ่มากดู เออเหนื่อยจังที่ปักกิ่ง
Left you falling on the floor, headed for the door, went straight to Philadelphia. Oh no, what have I begun? Called my mother, said I love her, had another and another one. Question, question.
ตอนนี้นะครับเรากำลังที่จะลงไปสถานีรถไฟของเขานะฮะอ่ามาแล้วมาแล้วที่นี่เขาทำรถไฟเป็นระเบียบดีนะฮะทำเป็นสองชั้น นี่
先给票啊。
นี่นะฮะ เตียงนอนเราอือฮะจะได้นอนหรือเปล่า First time.
First time?
Yes.
Yeah.
บอกเลยครับวันนี้ปวดขี้มาก ไม่ไหวแล้ว ลมมันตีขึ้นยังเหม็น บอกเลยใครเข้าหลังกูเนี่ย โชคร้าย วันนี้เราก็จะมาสรุปกันสักนิดหนึ่งนะฮะว่าเหนื่อยเดินทางหลายต่อมาก ทำไมมันต้องเราต้องมาลำบากอะไรขนาดนี้ด้วย ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่งครับที่ผมเองผมก็ไม่เคยมาโบกรถนอนเตียงนอนที่รถไฟผมก็ไม่เคยเดินไกลๆแบกเป้หนักๆผมก็ไม่เคย แล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ผมนี่จะจำไม่มีวันลืมผมไปขี้ในห้องน้ำกดแล้วน้ำไม่ไหล ชิบหายแล้วตอนนั้นน่ะมีคนแบบต่อคิวอะก็เลยแบบหันซ้ายหันขวาเห็นถุงขยะสีดำค่อยๆเอาหุ้มหุ้มขี้ของเราเนี่ยโกยขึ้นมาใส่ในถุงปุ๊บแล้วก็ไปวางในถังขยะเหมือนเดิมแล้วผมบอกได้เลยว่าผมจะจดจำนี้มากแล้วผมอยากจะฝากถึงเพื่อนผมไอ้เหี้ยหมักไอ้เหี้ยตัวมึงอะไม่มีวันได้รับประสบการณ์อะไรแบบกูหรอกเว้ยฝันดี
No, I don't wanna be sad. I don't wanna be sad, sad, sad no more. It's been twenty-eight days since I've seen the sunshine, 'cause I just can't seem to lift this cloud away.